สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมษค่ะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมไปจนถึง 19 เมษายนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรับชมแบบการอ้างอิงแบบไทยนะคะ หรือลัคนาราศีนะคะ ก็ทำได้ตามสะดวกเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาดูกันที่ Moonology นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ It's time to take action นะคะ New Moon in Aries ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เดือนนี้เนี่ยคุณจะต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งนะคะ การเป็นผู้นำนะคะในเรื่องของไอเดียความคิดนะคะ เดินหน้ากับชีวิตนะคะ ในเป้าหมายใหม่ๆนะคะ จะต้องกลับมาแล้วนะคะ จะต้อง แสดงศักยภาพหรือ ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ การหาเป้าหมายแรงบันดาลใจใหม่ๆในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนการเดินทางความรักนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยที่ชาวราศีเมษจะได้เริ่มต้นในเดือนนี้นะคะ เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ สำหรับเรื่องความรักเนี่ยมาเป็นตัวตนเลยนะคะ Two of Cups นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ ความรักมาเด่นมากๆเลยนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ยเตยมองว่า คุณได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเนี่ยสามารถที่จะ support คุณในเรื่องของทั้ง จิตใจนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่า life partner ให้กับคุณนะคะ มีเรื่องอะไรที่จะปรึกษาเขาเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีรับฟังแล้วก็สามารถที่จะช่วยหาคำตอบให้กับเรื่องราวที่คุณต้องการจะแก้ไขในชีวิตได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตอนนี้เตยคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งในการที่จะเรียนรู้ทำความรู้จักกันนะคะ ตอนนี้นะคะขอให้สานสัมพันธ์กันไปด้วยการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการ support นะคะ ครอบครัวคนที่คุณรักนะคะ ทางด้านการเงินให้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเตยมองว่าสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยถึงแม้ว่า คุณจะใช้จ่ายได้อย่างคล่องตัวนะคะ แต่ก็เสี่ยงในเรื่องของการที่ว่าจะใช้จ่ายเกินตัวได้เช่นกันเรื่องภาระหนี้สินการหยิบยืมกู้ยืมเงินนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่แบบใจใหญ่หน้าใหญ่นะคะเตยคิดว่าก็อาจจะเสี่ยงที่จะเดือดร้อนด้านการเงินเองนะคะ เพราะฉะนั้นเบาได้เบางดได้งดนะคะสำหรับชาวราศีเมษคนโสดนะคะ อย่างที่บอกแล้วคุณน่าจะได้เจอกับใครสักคนอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็ จะได้สานสัมพันธ์ทำความรู้จักกันเรียนรู้กันนะคะสำหรับคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็พยายามที่จะถนอมน้ำใจกันเข้าไว้นะคะ พยายามที่จะพูดคุยสื่อสารกันให้มากที่สุดให้ดีที่สุดแล้วมีเวลาก็ใช้ร่วมกันนะคะ อย่ามัวแต่โฟกัสแล้วก็ซีเรียสในเรื่องของการเงินมากจนเกินไปนะคะ ในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่ มีคนคุยแต่สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ เตยคิดว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังต้องใช้ระยะเวลานะคะ ต่างคนต่างต้องเข้าอกเข้าใจกันคุณอาจจะต้องให้เวลาเขามากกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าโอเคความสัมพันธ์เนี้ยมันคุ้มค่าที่จะรอก็ให้รอนะคะ เพราะดูแล้วตัวเขาเองเนี่ย ถึงแม้ว่าจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะมีคนเข้าหาเขาบ้าง แต่เตยมองว่าใจมันยังตรงกันอยู่ เพราะฉะนั้นลองให้เวลาเป็นคำตอบกันอีกสักระยะหนึ่งในกรณีที่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ตกอยู่ในภาวะของมือที่3มือที่4มือที่5อะไรนะคะ ยังคงไปต่อได้นะคะ สิ่งที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เตยคิดว่า คุณได้ผ่าน อุ๊ย ขอโทษค่ะ คุณได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วนะคะ ปัญหาเก่าๆในชีวิตของคุณเนี่ย คุณพยายามที่จะ move on แล้ว คุณมีการตื่นรู้ เรียนรู้อะไรบางอย่างกับประสบการณ์ชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ คุณรู้แล้วว่าชีวิตคุณเนี่ยจะต้องเลี้ยวไปทางไหน เดินหน้าไปต่อทางไหน แล้วคุณก็พยายามที่จะทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังนะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่า ถ้าคุณยังคงจมอยู่กับอดีตต่อไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดอะไรที่มันสร้างสรรค์กับชีวิตคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเวลาที่ผ่านมาถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างยากลำบากนะคะแต่เตยมองว่าคุณก็เข้มแข็งมากพอทีเดียวนะคะช่วงนี้ก็กำลังใจมาเต็มเปี่ยมเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือใครที่เข้ามาเรียนรู้ทำความรู้จักกันในช่วงนี้นะคะเตยมองว่าคุณก็ยังมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะที่จะคอย support อุดหนุนคุณเป็นกำลังใจให้คุณนะคะเป็นกุนซือเป็น backup อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะในเรื่องของการทำมาหากินนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานเนาะ โอเค สำหรับแนวโน้มนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะจะมีเรื่องของการขยับขยายเรื่องหน้าที่การงานมีเรื่องของการเดินทางนะคะการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะเรื่องของงานออนไลน์เรื่องของ งานที่เกี่ยวกับการเดินทางยานพาหนะเจ้าของกิจการนะคะการพูดคุยสื่อสาร ระหว่างพื้นที่ระหว่างประเทศนะคะออนไลน์ขนส่งอะไรเนี่ยมาเด่นมากๆเลยนะคะสิ่งที่คุณเคยเจอในอดีตเนี่ยที่มันเคยเสียใจอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะถูกเยียวยาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะคุณจะต้องไปข้างหน้าค่ะทิ้งอดีตไว้ เบื้องหลังนะคะแล้วพยายามผลักดันตัวเองนะคะแล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเพราะตัวคุณเองเนี่ยก็มีคนที่สามารถที่จะให้กำลังใจคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังใจเต็มเปี่ยมแน่นอนนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะใครที่รอในเรื่องของ เงินโบนัสนะคะหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการติดต่อประสานงาน กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคุณก็จะได้ connection ที่ดีด้วยนะคะผู้ใหญ่จะให้โอกาสในเรื่องของการงานคุณนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการที่ว่า มีลูกน้องบริวารหรือเพื่อนร่วมงานที่ช่วยกัน support ตำแหน่งหน้าที่หรือ project ที่คุณทำอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีเมษอย่างที่บอกไปนะคะ it's time to take action นะคะในเดือนนี้คุณจะได้โฟกัสกับการงานอย่างเต็มที่นะคะในช่วงนี้ถ้าอยาก in love นะคะพยายามกอบโกยความสุขจากตรงนี้เพื่อเก็บเอาไว้เป็นพลังงานดีๆกับคุณนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ให้มากที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย แต่คิดว่าคุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่ มันอาจจะไม่ได้ดีต่อใจอะไรกันสักเท่าไหร่แล้วมีการจบนะคะมีการเลิกลา มีการพยายามที่จะ move on นะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็อาจจะได้มีเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็อาจจะได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะหรือมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะสำหรับใครที่มีเรื่องของระยะทางนะคะเข้ามาเป็นอุปสรรคก็อาจจะมีเรื่องของการคิดการเดินทางนะคะ ในเรื่องของการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเตยมองว่าคุณก็เปิดใจนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้เปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพื่อที่จะให้โอกาสตัวคุณได้เยียวยาบาดแผลอะไรต่างๆที่คุณเคยเจอมานะคะจิตใจของคุณน่ะก็จะดีขึ้นนะคะ เหมือนกับผ้าพันหัวใจนะคะ ที่โดนผ้าพันแผลเนี้ยรักษาเอาไว้ได้แล้วนะคะดาบก็เริ่มหลุดออกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกำลังใจของคุณจะดีขึ้นมากๆในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ อะไรที่ดีกับตัวคุณนะคะ พยายามที่จะรับเข้ามานะคะ เปิดรับนะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ ใช้เวลานะคะ ซึ่งกันและกันให้มากที่สุดนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ อย่ามัวแต่โฟกัสเรื่องของการงานอย่างเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะพูดคุยสื่อสารแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ไปเดินทางร่วมกันบ้างนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเตยมองว่าก็จะมีเรื่องของปัญหาคาใจอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้พูดคุยสื่อสารกันนะคะ พยายามที่จะหันมามองคนที่เขาเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ คนที่คุณรักเนี่ยอยู่ในตอนนี้นะคะ เตยคิดว่าเขาพร้อมที่จะเป็น backup ที่ดีให้กับคุณอยู่แล้วนะคะ วันหนึ่งที่คุณจะต้องกลับไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานของคุณอย่างเต็มที่ ก็อย่าลืมหันกลับมามองนะคะ คนที่เขาคอยเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นเดือนของความรักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ที่จะส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กันและกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Romance Angel นะคะ Romance Angel บอกว่า ว้าว Soulmate นะคะ Yes this is your soulmate นะคะโอ้แน่นอนละคนคนนี้นะคะ เป็นเนื้อคู่คุณแน่ๆนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้า ได้เรียนรู้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากันไปเป็น คู่บุญคู่แท้ คู่บารมีที่สามารถ support กันได้เลยนะคะ อย่างเช่นไพ่ Strength อันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของหน้าที่การงานอะไรทัศนคติอะไรบางอย่างที่อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าคุณรักกันแล้วยอมรับเงื่อนไขนะคะที่มีให้กันและกันเนี่ยพบกันตรงกลางเนี่ยความสัมพันธ์นี้นะคะเป็น soulmate กันได้เลยนะคะTalking to Heaven นะคะเป็น Oracle อันใหม่เลยนะคะที่เตยเพิ่งสั่งมาเนอะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ข้อความจากสวรรค์นะคะ I am just a thought away นะคะ สำหรับ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ ความห่างไกลเนี่ยมันทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะนะถ้ายังคิดถึงถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึก คิดถึงเนี่ย ก็ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาเองก็กำลังคิดถึงคุณเช่นกันนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยกับเขาเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมถึงกันอยู่ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรนะคะถ้าคิดถึงนะคะก็บอกคิดถึงถ้ารักบอกรักได้เลยนะคะในเดือนนี้เนี่ยยังไงก็หวานแหววแน่นอนนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะพัฒนามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นอย่ามีกำแพงใจซึ่งกันและกันนะคะรู้สึกอย่างไรให้แสดงออกแบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถที่จะไปได้ต่ออย่างราบรื่นนะคะ Peaceful Resolution ค่ะสำหรับคนที่เคยเจอประสบการณ์แย่ๆมาในเรื่องของความรักนะคะ ประสบการณ์ความรักที่มันไม่ค่อยดีไม่ชัดเจนนะคะหรือคลุมเครือมีปัญหาอะไรกันบางอย่างเนี่ยพยายามที่จะพูดคุยสื่อสารกันนะคะแล้วหาทางออกร่วมกันนะคะ คุณและเขาจะได้พบทางออกนะคะที่ดีที่สุดแล้วเป็นในเรื่องของการได้พูดคุยกันแบบสบายๆด้วยซ้ำนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำพูดที่ไม่ดีหรือประชดประชันกันเลยนะคะจะได้พบกึ่งกลางซึ่งกันและกันด้วยนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ มันดีมากเลยนะคะสำหรับ ชาวราศีเมษนะคะเหมือนจะเป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีเมษแล้วนะคะหลังจากที่ทนทุกข์ทรมานนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาเนิ่นนานทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณนะคะที่คุณจะได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ใช้เวลาทำความเข้าใจความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้นะคะ อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้แหละเนอะไพ่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะที่น่าเป็นห่วงนิดนึงก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าระวังในเรื่องของหน้าใหญ่ใจใหญ่นะคะไม่เอานะคะ ขอให้คุณเนี่ย save money บ้างนะคะมีในเรื่องของการลงทุนในระยะยาวนะคะมากขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเต้ยขออวยพรนะคะเนื่องในโอกาสตรุษจีนนะคะแล้วก็วาเลนไทน์นะคะขอให้ชาวราศีเมษนะคะอยู่ดีกินดีมีความสุขนะคะมีโชคทั้งในด้านการงานการเงินนะคะแล้วก็ความรักนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำรวยเงินทองนะคะรวยความสุขค่ะ โอเค ก่อนจะจากกันไปนะคะเตยฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องทางทั้งหลายแหล่นะคะ Facebook YouTube TikTok แล้วก็ amarintv.com นะคะ โอเค ก็วันนี้ขอไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ